สวัสดีค่ะ เอ่อ กินมังสวิรัติของพี่หมวยไปเรียบร้อยแล้วนะ โอ้อะไรก็ไม่รู้อ่ะจะอ้วก รสชาติเยี่ยมมาก รสชาติเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ต้องมีต้องต้องเอาเบียร์มาล้างคออ่ะนะว่าก็เห็นเขาบอกว่า มันอะไรนะ มันดังใช่ไหม เบียร์ลาวนะ
อ่าใช่มีขึ้นชื่อ
มันมีสองสีนะคะ ก็เมื่อกี้ก็กินไปแล้วที่ที่ในในซอยนะ ก็เป็นสีนี้เหมือนกันค่ะ ก็ว่าจะกินลองอีกสีหนึ่งแต่ที่เขาหยิบสีนี้มาให้ ก็รสชาติก็ ถ้าเปรียบเป็นเบียร์ไทยก็จะเหมือนกับ อืม ลีโอ <laughs> เออลีโอ มันจะแบบหวานหวานแบบขมๆหน่อยอ่ะ แต่มันมันจะหวานหวานหวานมาก หวานมากกว่าลีโอนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็เห็นเขาว่าดังก็เลย ถือกันทุกคนเลยอ่ะ เดี๋ยวเชยเดี๋ยวตกเทรนก็เลยต้องถือบ้างอะไรบ้างเนาะแต่ฝรั่งเขากินไม่ใส่น้ำแข็งเราคนไทยก็ใส่น้ำแข็ง <laughs> ไม่เชื่อถามอัพดู
แข็ง ก็ตามเทรนครับ กินเป็นเพื่อนเป้ปกติแล้วผมเป็นคนดีฮะ
อืม
อืม
ผมไม่ค่อยยุ่งเรื่องสุงสิงอะไรพวกนี้เท่าไหร่จริงๆตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ผมเสียคนไปเยอะเลย
ได้ แหละเอ้ ย ว้ายขนลุก
โอ
ขอ้โทษคุณ คุณก็ อ่าก็ อันนี้ก็ขวดสองแล้ว มันจะตามมาสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ ต้องดูสถานการณ์นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ อ่าน้ำอะไรอ่ะ กินน้ำอะไรกัน
น้ำผลไม้เป็นพวกรักสุขภาพ ไม่ใช่พวกชอบทำลายสุขภาพ หอมหวานอร่อย ออกเปรี้ยวนิดๆ
มาเลยนะเหมือนอะไรนะฝนฝน